อะไรเนี่ยป้า
ว้าย ฉันว่าฉันมาก่อนนะ
มาก่อนแล้วมานั่งทับผมได้ไงอะป้า
ฉันเดินขึ้นรถมาก่อนแต่แกเดินมาไวกว่าฉัน
ผมนั่งก่อนผมก็ต้องมาก่อนดิ ขอโทษสักคำก็ไม่มี
ไอเด็กนี่ลามปามละ อันที่จริงอ่ะแกต้องเสียสละให้ฉันตั้งหาก นี่อะไรอ่ะเอาแต่นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ได้มองคนรอบข้างเลย
นี่นะครับมีป้ามานั่งทับนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงกับป้าเขาดีเลย
จะเอายังไงล่ะไม่เคยเจอ ไอเด็กไม่มีมารยาทขนาดเนี้ย
ผมหรือป้ากันแน่ที่ไม่มีมารยาท
โอ้โห ไอเด็กสมัยนี้นอกจากจะไม่มีน้ำใจแล้วยิ่งจะประดาชัดชอดชัดชอดอีกไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่เลยแล้วนี่ถ่ายอะไรอ่ะหยุดไม่ต้องถ่ายเลิกถ่ายมาเลย
เฮ้ย อะไรวะ นั่งให้ตูดแฉะเลยนะป้า
เออ ไอเด็กเวร
ไม่รำคาญชิบหาย
เขาเรียกพวกเธอว่ามนุษย์ป้า เขาเรียกพวกเธอว่ามนุษย์ป้า ไม่อยากเจอเลยมนุษย์ป้า แต่ว่าจะไปที่ไหนก็ยังเจออยู่ดี เธอมาตามมาใกล้เอาแม่ตัวร้ายทำไมเธอว่าว่าอย่างนี้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นไม่สนอะไรเขาเราแถวว่าไม่ชั่วโมงแล้วเธอก็วิ่งเข้ามาแซง เธอจะมีจุดยืนทำเหมือนว่าพื้นตรงนั้นเป็นที่ของเธอแล้วแล้วก็ไม่ทักไม่ท้วงไม่ถามไม่เถียงไม่รู้ทำไม เพราะ นั้นมนุษย์เหล่านี้ก็เลยไม่ลดจำนวนลง
จอดรถขวางทางหน้าบ้านน่ะแล้วยังมาชนของฉันอีกเวรกรรมจริงๆเลย
ขอโทษครับ
เฮ้ย นี่ถ้าอ่านป้ายนะแล้วไม่มาจอดตั้งแต่แรกนะอะไรก็ไม่เกิดขึ้นมะ น่าเบื่อจริงเลยตาบอดหรือไง เกลียดจริงๆไอ้พวกที่มาจอดรถขวางทางหน้าบ้านเขาเนี่ย ไม่ต้องมาขอโทษเลย เอาคำพูดขอโทษนะกองไว้ตรงนั้นแหละ อ่ะเฮ้ย เฮ้ยถ่ายอะไรเนี่ย ถ่ายทำไม
เฮ้ยอะไรเนี่ยป้ามือถือผมป้าอย่ามายุ่งอ่ะ
เอาคนนี้มันหน้าบ้านฉันแล้วแกมาแอบถ่ายฉันทำไม
ป้าผมก็แค่ถ่ายอ่ะป้าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไมเนี่ย
อ่าฮะไอเด็กอย่างเงี้ยมันคิดแบบนี้ไงเดี๋ยวนี้มันถึงได้ละเมิดสิทธิเขาไปทั่วไหนมาดูดิแกถ่ายอะไรฉันบ้าง
เฮ้ยป้าก็มือถือผมมากป้าป้าจะแย่งทำไมอ่ะ
อ้าวก็แกมาละเมิดสิทธิฉันก่อนทำไมล่ะ
ละเมิดอะไรป้าก็ป้าเสียงดังโวยวายอ่ะผมก็ต้องถ่ายป้า
ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่นี่ชักลามปามกันใหญ่แล้วเอามาดูดิแกถ่ายอะไรฉันบ้าง
เฮ้ย
ญาติของคุณนวลจันทร์ สีมา ขอเชิญพบคุณหมอที่ห้องด้วยค่ะ
สวัสดีครับ คืออย่างนี้นะ คุณป้าเนี่ยมีเอ็นข้อเท้าฉีกและก็กระดูกแตกเล็กน้อย ตรงตะตุ่มนะครับ บริเวณตรงช่วงขา เดี๋ยวหมอจะให้ใส่เฝือกอ่อน พอใส่แล้วเนี่ย ก็ต้องไปฝึกกายภาพ ก่อนกลับหมอจะให้ยาไปนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในการหายประมาณ สองสาม เดือน คนเรายิ่งมีอายุทำให้เกิดอะไรแบบนี้ได้ง่ายมาก พยายามอย่าให้ป้าเขาทำอะไรเองด้วยตัวเองนะครับ คุณหลานอาจจะต้องช่วยดูแลหน่อย ยังไงก็แล้วเนี่ย เดี๋ยวหมอจะส่งคุณป้าไปทำเฝือกก่อน เดี๋ยว คุณหลานรอหน้าห้องอีกสักครู่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
ไอ้หนู ตื่น พาฉันกลับบ้านแล้วก็ไปจ่ายเงินค่ายาฉันด้วย
อะไรเนี่ยป้า
เอ้าก็แกทำฉันเจ็บอ่ะ แถมเดินไม่ได้อีกเป็นเดือนๆเลยนะ ไม่มีสามัญสำนึกมั่งเลยไง
ผมก็พาป้ามาโรงพยาบาลแล้วอะแล้ว เมื่อไหร่จะคืนโทรศัพท์ผมเนี่ย
ถ้าแกอยากได้คืนอ่ะนะ พาฉันกลับบ้านแล้วไปจ่ายเงินค่ายา ไม่อย่างนั้นนะฉันจะเอาโทรศัพท์เนี่ย ไปเป็นหลักฐานแจ้งความดำเนินคดี แกหมดอนาคตแน่
เฮ้ย ผมก็พาป้ามาโรงพยาบาลแล้วอะป้าป้าอย่าทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่เลยผมไม่อยากเป็นคดีอะป้า
คุณนวลจันทร์ สีมา เชิญรับยาที่ช่องห้าค่ะ
ก็แสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำสิ เลือกเอาไม่ได้เอาอะไร
มือถือผมอะ
แกจำที่หมอบอกไม่ได้ใช่ไหม ว่าฉันน่ะต้องมีคนคอยดูแล
อยากได้คนดูแลป้าก็เรียกลูกหลานป้ามาดูดิป้าจะรบกวนคนอื่นเขาทำไม
โน่น ไปเอาเก้าอี้มาลองขายฉันหน่อย
ผมบอกให้เอามือถือผมคืนมาไง
ไม่คืน
เฮ้ยป้า มันจะมากเกินไปแล้วนะ อยากได้คนดูแลก็ไปเรียกลูกหลานป้ามาดูหนุน
ฉันอยู่คนเดียว ลูกชายฉันน่ะ ตายไปสามสี่ปีแล้ว
ก็ได้ป้าแล้วผมต้องทำยังไงอ่ะผมถึงจะได้มือถือคืนนะ
ฉันพอใจเมื่อไหร่ฉันจะคืนให้
เฮ้ยป้า มันจะมากเกินไปแล้วนะ
หรือจะให้ฉันเอาโทรศัพท์นายไปให้ตำรวจมันมีอะไรนักหนา มันมีอะไรนักหนาในนั้นน่ะ แกไปทำอะไรไม่ดีมาใช่ไหม
ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนั่นแหละแล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ
ก็มาดูแลฉัน ทดแทนที่แกทำให้ฉันทำมาหากินไม่ได้สักพัก แล้วไง เมื่อไหร่จะไปเอาเก้าอี้มาลองขายฉัน ถ้าพรุ่งนี้แกไม่มานะ ฉันจะส่งโทรศัพท์เนี่ยไปเป็นหลักฐานแล้วก็แจ้งความตำรวจ
แค่ลบคลิปก็จบละ ป้าแม่งจะทำอะไรกูได้
ป้าแล้วถามว่าเมื่อไหร่คุณจะพาสุนัขออกจากบ้านคำถามนี้ทำให้ป้าถามว่ากุ้มใจไหมกุ้มใจอะค่ะแต่หลังจากนั้นเราก็ดีใจที่ได้มาเจอสถานที่ที่ลำลูกกาเพราะว่าเขาติดติดป้ายประกาศให้เช่าพอดีเลยอะค่ะ
อ่านป้ายแล้วแล้วมันมาจอดตั้งแต่แรกนะอะไรก็ไม่เกิดขึ้นมะ น่าเบื่อจริงเลยตาบอดหรือไง เกลียดจริงๆไอ้พวกที่มา
ป้าครับป้า ป้านวลจันทร์ครับ ป้า ป้าอยู่ป่ะครับ ป้าครับป้า
โอ้ยแหกปากเลยนักหนา เห็นใจคนขาเจ็บบ้างสิ อ้าว นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เข้ามาเข้ามาประตูไม่ได้ล็อก
เอ่อป้าครับ เอ่อป้าคืนมือถือผมเถอะนะครับ ผมจะเข้ามหาลัยแล้วอะครับ ผมไม่อยากเป็นคดีความ คือถ้าผมมีเรื่องพวกเนี้ยเขาต้องไม่รับผมแน่เลยอะครับ แล้ว ผมเองก็ยังเด็กอยู่ด้วยป้าคืนมือถือผมเถอะนะครับ
นี่แกรู้ไหมว่าฉันน่ะใช้ชีวิตลำบากขนาดไหน เปิดร้านก็ลำบาก ห้องน้ำห้องท่าก็ลำบาก สามัญสำนึกมีบ้างไหม เห็นแก่ตัวจริงๆ
เออ ก็ได้ครับ งั้นไว้ป้าหายดีเมื่อไหร่ก็ค่อยคืนมือถือผมแล้วกันครับ เอาอะไรครับ
นี่ถ้วยหนึ่งค่ะ หลานป้าเหรอคะเนี่ย
ใช่จ้ะขาเจ็บอ่ะก็เลยเข้ามาช่วยขาย
ยี่สิบครับ ขอบคุณครับ
ไปแล้วนะคะป้า หายไวนะคะ
จ้าจ้าขอบใจหนูขอบใจ <laughs>
นี่ป้าตดเหรอ
ใช่แล้วมา
ป้าไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอ
อายทำไม แก่สักขนาดนี้แล้วใครจะมาสนใจ และอีกอย่างอะนะ มันอั้นได้ซะที่ไหนล่ะ
นมหวานครับนมหวานบัวลอยกล้วยกล้วยบัวลอยลอยกล้วยนมหวาน เอาไหมพี่บัวลอย เออป้าครับผมเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วนะครับ
เออวินมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มาเอานี่ไปด้วย ค่าซ่อมมันเท่าไหร่เหรอวิน ป้าว่ามันเปิดไม่ติดเลยนะ
เอาจริงดิป้านี่ ป้าไม่เก็บไว้เป็นหลักฐานหน่อยเหรอ
ก็ป้าทำมันเสียป้าต้องรับผิดชอบสิแล้วแกก็ยังเด็กอยู่เลยจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อมือถือใหม่
แล้ว ป้าจะเอาเงินที่ไหนให้ผม
ก็ป้าแบ่งไว้ทุกๆวันน่ะ ที่มาช่วยป้าขายขนมอ่ะเอาไปลูกเอาไป
แต่ผมว่า
เอาไปลูก
มันก็แค่แบตหมดป่ะครับมัน ไม่น่าเสียอะไรอ่ะป้าไม่ต้องให้ผมก็เลย
คิดซะว่าเป็นค่าแรงนะลูกนะ
งั้นก็ ขอบคุณนะครับ ให้เดี๋ยวผมปิดบ้านให้นะครับ
อืม
ผมกลับก่อนนะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
กลับบ้านดีๆลูก อ่าแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมมาพาป้าไปหาหมอด้วยนะ
ได้ครับ แล้วนี่หมอว่าไงบ้างครับป้า
เออวิน หมอบอกอีกไม่กี่วันป้าถอดเฝือกได้แล้วนะ
ก็ดีเหมือนกันนะครับป้าถ้าป้าหายผมจะได้ไม่ต้องมาดูแลป้าอีกแล้ว แต่เผลอแป๊บๆก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะครับ
อุ้ยมันรำคาญมันเป็นอาทิตย์แล้วลูก เออวิน
ครับ
เดี๋ยวขอป้าเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ได้ครับเดี๋ยวผมเข้าด้วยเหมือนกัน
ป้าขอเข้าก่อนนะ
เฮ้ยป้าอย่าแซงดิหนูก็ปวดเหมือนกัน
หนูกับป้ามันเหมือนกันไหมล่ะ หนูรอได้ป้ารอไม่ได้อะ
เออป้าอย่าอ้างความแก่ได้ไหมคะอีกไม่กี่คิวเอง
โอ้ยคนไม่แก่ไม่เข้าใจหรอกป้าต้องได้เข้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยป้าพูดไม่รู้เรื่องอย่าแซงก็คืออย่าแซงไปต่อแถว
เชี่ยป้าฉี่ราดเหรอ
ก็บอกแล้วไงมันไม่ไหวไม่ไหวไม่เห็นใจกันบ้างเลย วินรีบพาป้ากลับบ้านเถอะ
ก็ก็ได้ครับ ป้าเข้ามาก่อนครับ ป้าครับ
หืม
เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ
กินข้าวด้วยกันก่อนสิ
พอดีว่า บ้านเพื่อนอยู่แถวนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปบ้านเพื่อนต่อ มีอะไรป้าก็โทรหาผมได้ตลอดเลยนะครับ
แกรังเกียจป้าหรือไง
ฮะ รังเกียจ ผมรังเกียจอะไรครับป้า
วันนี้นะ มีแต่กูรังเกียจป้าทั้งนั้น ที่ป้าฉี่ราด ป้าก็บอกแล้วไง ว่าป้าน่ะอันฉี่นานๆไม่ได้ แค่เป็นป้าปกติเนี่ยนะ ยังถูกเกลียดได้ทุกวันเลย ไม่รู้ทำผิดอะไรนักหนา แกเองอ่ะ ก็เคยถ่ายคลิปแฉป้าใช่ไหม มันเป็นยังไง เป็นป้าเนี่ย มันผิดนักหรือไง
ป้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวป้าใจเย็นก่อนนะครับป้า ป้ามานั่งตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ของให้ก่อนนะครับ ได้ไหมครับ
ถ้าแกไม่รังเกียจป้านะ แกจะถ่ายคลิปแฉป้าวันนั้นทำไม
ผมขอโทษนะครับป้าที่ ผมเปิดเพจพวกนั้น จริงๆแล้วผมเองก็มีเพจที่คอยไว้ประจานป้าทั้งหลาย ผมเองก็ โดนทำไม่ดีมาต่างๆนานาจน ผมเองก็อคติกับพวกเขา พอผมมารู้จักกับป้า มันก็ทำให้ผมรู้นะครับว่า ยังมีป้าดีๆอีกเหมือนกัน จนผมเอง ผมคิดว่า ผมจะปิดเพจนี้ทิ้งครับ
ไอ้เพจแฉป้านั่นใช่ไหม
ป้าเคยเห็นเพจพวกนี้ด้วยเหรอครับ อย่างนั้นป้าก็
ป้าเคยดูคลิปของตัวเองด้วย แต่ถ้าแกจะปิดเพจ ป้าก็ดีใจนะ
เฮ้ยมึง
อืม
เพจแฉป้าแม่งปิดแล้วว่ะ
อ้าวทำไมปิดวะ
นั่นดิงงเลย
อยู่ดีก็ปิด อืม เชี่ยไม่น่าปิดเลยวะ
จริง
อืม
ป้าครับป้าครับ ครับ
ทำไมไม่มีก็ไปซื้อเยอะขนาดเนี้ยนั่งแท็กซี่ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ตัวใช่ไหม
อืม
เขาเรียกพวกเธอว่ามนุษย์ป้า เขาเรียกพวกเธอว่ามนุษย์ป้า ไม่อยากเจอเลยมนุษย์ป้า แต่ว่าจะไปที่ไหนก็ยังเจออยู่ดี เธอมาตามกับใจโอแม่ตัวร้ายทำไมเธอว่าว่าอย่างนี้ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นไม่สนอะไรเขาต่อแถวมาเป็นชั่วโมงแล้วเธอก็วิ่งเข้ามาแซง เธอจะมีจุดยืนทำเหมือนว่าพื้นตรงนั้นเป็นที่ของเธอแล้วเราก็ไม่ทักไม่ท้วงไม่ถามไม่เถียงไม่รู้ทำไมเพราะอย่างนั้นมนุษย์เหล่านี้ก็เลยไม่ลดจำนวนลง เขาเรียกพวกเธอว่ามนุษย์ป้า เขาเรียกพวกเธอว่ามนุษย์ป้า ไม่อยากเจอเลยมนุษย์ป้า แต่ว่าจะไปที่ไหนก็ยังเจออยู่ดี เธอมาปลากับใจออกมาตัวร้ายทำไมเธอว่าว่าอย่างนี้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นไม่สนอะไรเขาต่อแถวมาเป็นชั่วโมงแล้วเธอก็วิ่งเข้ามาแซง เธอจะมีจุดยืนทำเหมือนว่าพื้นตรงนั้นเป็นที่ของเธอแล้วเราก็ไม่ทักไม่ท้วงไม่ถามไม่เถียงไม่รู้ทำไมเพราะอย่างนั้นมนุษย์เหล่านี้ก็เลยไม่ลดจำนวนลง